はい、みんなこんにちは パットです มากันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาแต่งประโยคง่ายๆกันจากคำศัพท์ที่มีในหนังสือทุกเล่ม มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ 郵便局に人二人がいます。郵便局に人二人がいます。มีผู้ชายสองคนอยู่ที่ที่ทำการไปรษณีย์ค่ะ 郵便局郵便局ที่ทำการไปรษณีย์このお寺はお坊さんがいますか？このお寺はお坊さんがいますか？このお寺はお坊さんがいますか？ที่วัดนี้มีพระอยู่หรือเปล่า โอเตระ โอเตระ วัด โอโบซัง โอโบซัง พระ ภิกษุนะคะ ここからホテルまでどのくらいかかりますか？ここからホテルまでどのくらいかかりますか？จากที่นี่ไปโรงแรมใช้เวลาเท่าไหร่คะ ホテル ホテル โรงแรม この会社の社長は誰ですか？この会社の社長は誰ですか？ใครคือประธานของบริษัทนี้ จริงๆก็ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะคะ แต่เรามาแค่ลองมาแต่งประโยคเล่นๆกันดู ไคชะ ไคชะ บริษัท ชาโจ ชาโจ ประธาน ดาเร ดาเร ใคร 銀行はどこですか？銀行はどこですか？ธนาคารอยู่ที่ไหนคะ 銀行 銀行 ธนาคาร 近くにデパートがありますか？近くにデパートがありますか？ใกล้ๆนี้มีห้างหรือเปล่าคะ เดปาโต เดปาโต ห้าง จิกากุ จิกากุ ใกล้ๆ 遠いですか病院は。遠いですか病院は。ไกลหรือเปล่า โรงพยาบาลน่ะ ประโยคนี้เอาไว้พูดเล่นๆได้ค่ะ พูดกับเพื่อนได้